สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาครอบครัวและไม่สบายใจคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ปัญหานะคะมันจะมีอยู่2อย่างคือปัญหาที่แก้ได้นะกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ ถ้าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เราก็ต้องข้ามอะค่ะนะคะ อย่างเช่น ปัญหาครอบครัวบางอย่างก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราก็ต้องยอมรับไปและให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ปรับความเข้าใจหรือว่าแก้ไขไป ส่วนในเรื่องที่เราแก้ไขได้ด้วยตัวของเราเป็นเรื่องของเราเราก็ทำไป อย่างเช่น คุณเพียวที่เป็นแชมป์ The Voice All Star คุณเพียวเล่าให้ฟังว่าในช่วงวัยรุ่นที่บ้านของคุณเพียวมีปัญหา คุณเพียวก็ใช้การร้องเพลงเป็นการดูแลใจ เพราะทุกครั้งที่ร้องเพลงมันทำให้คุณเพียวเนี่ยคลายเครียดแล้วก็รู้สึกดีขึ้น คุณเพียวก็เลยใช้วิธีอย่างเงี้ยตลอดมาทุกครั้งที่ออกจากโลกของการร้องเพลง ไปสู่ชีวิตจริง เวลาเครียดทุกครั้งก็จะกลับเข้ามาสู่การร้องเพลง ก็ทำให้รู้สึกมีความสุข แล้วสิ่งนี้ทำให้คุณเพียวรู้ว่าคุณเพียวเนี่ยสามารถดูแลแล้วก็เยียวยาตัวเองได้ แล้วก็พัฒนาการร้องเพลงกลายเป็นพรสวรรค์ แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด จะเห็นว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนวิกฤตหรือความเครียดของเราให้เป็นสิ่งที่ดีงามได้ ดังนั้นสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ ก็ขอให้ดูคุณเพียวเป็นตัวอย่าง แล้วก็เราก็ดูแลตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้ Lucky นักสร้างสุขคงต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย